หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว หาทางให้ลูกหลานได้สมบัติจักรพรรดิ ลูกศิษย์ของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา หรือผู้ที่มาปฏิบัติธรรมประจำณวัดพระธรรมกาย ล้วนมีสมบัติประจำตัวติดตัวไว้ทุกคน คือดวงแก้วมณี มีลักษณะเป็นดวงแก้วกลมใสบริสุทธิ์ ไร้รอยขีดข่วน หรือตำหนิใดๆทั้งสิ้น นอกจากนำติดตัวไว้เสมอแล้ว แม้ที่สุดในห้องปฏิบัติธรรม ห้องทำงานทุกห้องในวัด ตลอดไปจนถึงห้องพระของญาติโยมทางบ้าน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกาย ทุกที่ต่างก็มีดวงแก้วกลมใสขนาดพอเหมาะ ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางโต๊ะหมู่บูชา ที่มีพระธรรมกายแก้วใส ประดิษฐานอยู่ในตำแหน่งสูงสุดทั้งนั้น ดวงแก้วหรือพระแก้วใสนี้ นอกจากพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จะสอนให้ใช้เป็นเครื่องกำหนดนิมิตเบื้องต้น ขณะเริ่มนั่งสมาธิ เพื่อศึกษาวิชาธรรมกายแล้ว ดวงแก้วยังเป็นสมบัติล้ำค่า ที่มีที่มาที่ไปปรากฏเขียนไว้ในพระไตรปิฎก สอดคล้องกับคำอธิบายของคุณยายอาจารย์ ผู้ไม่รู้หนังสืออีกด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว เคยเล่าให้พระภิกษุสามเณรฟังในวันหนึ่ง ใกล้วันคล้ายวันเกิดของคุณยายอาจารย์ ในสภาธรรมกายสากลหลังคาจาก หลังจากทุกรูปฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยกันดีแล้ว ซึ่งพวกเราเรียกพระธรรมเทศนาในลักษณะนี้ว่าเป็นโอวาทหลังฉัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล่าเรื่องดวงแก้วที่เกี่ยวพันถึงปฏิปทาของคุณยายอาจารย์ว่า เมื่อหลวงพ่อไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เรียนถามท่านว่า หลวงพ่อครับ ลูกยายหลานยาย ที่ถึงธรรมะแล้วก็มี ที่ยังไม่ถึงก็มี ทำยังไงเขาถึงจะได้บุญกันเยอะๆ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็บอกว่า หลวงพ่อทัตตะ วันเกิดยายปีนี้ คุณยายตั้งใจจะทำบุญใหญ่ ยายเตรียมผ้าไตรจะถวายทั้งพระทั้งเณร องค์ละไตร แล้วคุณยายยังเตรียมดวงแก้วเอาไว้ด้วย จะถวายทั้งพระทั้งเณร ทั้งอุบาสกอุบาสิกา รูปละดวง คนละดวง คุณยายท่านรักพวกเรา ห่วงพวกเรา ไม่ใช่ห่วงเฉพาะชาตินี้ แต่ห่วงข้ามไปถึงชาติหน้าอีกด้วย เลยเตรียมดวงแก้วมาให้พวกเราติดตัวไว้ จะได้ฝังใจจำ เข้าถึงธรรมได้ง่าย ทั้งจะได้เป็นแก้วจักรพรรดิตามมหาสมบัติมาให้ใช้ ข้ามภพข้ามชาติอีกด้วย นี่คุณยายรักพวกเรานะ คุณยายบอกว่า ยายอยากจะได้บุญกับพวกท่าน พระเณร ท่านเป็นเนื้อนาบุญให้ยายได้ เพราะท่านได้ฝึกหัดขัดเกลาตนเองมาดี ยายรู้ว่าทำบุญกับท่าน ยายจะได้บุญเยอะ ยายอยากได้บุญเยอะๆ ยายหิวบุญ ยายจะทำบุญกับท่านทุกรูปเลย แล้วยายก็ห่วงพวกท่าน อยากจะให้พวกท่านมีมหาสมบัติเยอะๆ ติดตัวไปสำหรับสร้างบารมี ไม่เฉพาะชาตินี้ ให้มีสมบัติติดตัวข้ามชาติไปเยอะๆด้วย ภพชาติเบื้องหน้าจะได้สร้างบารมีได้สะดวก ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องลำบาก แล้วยายก็อยากจะเห็นทุกรูปทุกคน ได้เข้าถึงธรรมะละเอียดละเอียด แตกฉานวิชาธรรมกายที่ละเอียดละเอียด ตามหลวงพ่อวัดปากน้ำไปได้เร็วๆ เพราะฉะนั้น ยายจะถวายดวงแก้วให้ ทั้งพระทั้งเณรทุกรูป และมอบดวงแก้วให้ทั้งอุบาสกอุบาสิกาทุกคน จะได้มีสมบัติติดตัวไปเยอะๆ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวขยายความต่อไปว่า นี่ใจของคุณยายเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อพูดอย่างนี้ พวกเราเองอาจจะคิดไม่ออกว่า ได้ดวงแก้วแล้ว จะกลายเป็นมหาสมบัติติดตัวไปได้อย่างไร ดวงแก้วนี้ไม่ใช่ดวงแก้วธรรมดา ดวงแก้วนี้เรียกว่าดวงแก้วจักรพรรดิ มีกายละเอียด ละเอียด ซ้อนอยู่ข้างใน ถ้าเราไปอ่านพระไตรปิฎกเราจะพบว่า เวลาพระเจ้าจักรพรรดิบังเกิดขึ้นมาครองโลก จะมีรัตนะ7ประการเกิดขึ้น ให้พระเจ้าจักรพรรดิได้ใช้7ประการนั้น ก็มีตั้งแต่จักรแก้ว ขุนพลแก้ว ขุนคลังแก้ว ม้าแก้ว ช้างแก้ว นางแก้ว และแก้วมณี แก้วเหล่านี้เมื่อบังเกิดขึ้นกับใคร นอกจากจะไปตามสมบัติมาให้ใช้ เมื่อรู้จักหมดจากสิ้นแล้ว ยังรักษาสมบัติไว้ให้ด้วย เรียกว่าสมบัติตักไม่พร่อง แต่ว่าสิ่งนี้จะเกิดกับผู้มีบุญ เกิดกับพระเจ้าจักรพรรดิเท่านั้น เพราะท่านทำบุญมาจึงได้อย่างนั้น เหมือนโชติกเศรษฐี ภพชาติในอดีตท่านทำบุญด้วยดวงแก้วมาเยอะ บุญนั้นส่งให้โชติกเศรษฐีเต็มที่ พอท่านมาเกิด รัตนชาติก็เกิดมา ให้โชติกเศรษฐีใช้ไม่หมดไม่สิ้น ยังไม่พอ ยังมีแก้วจักรพรรดิมาบังเกิดด้วย แก้วจักรพรรดิก็ไปตามสมบัติ ให้ท่านใช้สอยไม่หมดไม่สิ้น ถ้าใครไปค้นในพระไตรปิฎกจะพบว่า ท่านโชติกเศรษฐี แม้ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีตะเกียง ไม่มีเทียน ไม่มีคบเพลิง แต่ว่าบ้านท่านโชติกเศรษฐี สว่างทั้งกลางวันกลางคืน กลางวันก็สว่างด้วยแสงอาทิตย์ กลางคืนสว่างด้วยแสงจากดวงแก้วมณี ดวงแก้วที่เกิดขึ้นมาด้วยบุญของท่านโชติกเศรษฐี เพราะท่านโชติกเศรษฐีถวายดวงแก้วเป็นทาน ข้ามภพข้ามชาติมาแล้ว เพราะฉะนั้น ดวงแก้วพวกนี้ ใครได้ไปแล้ว เมื่อกำลังบุญเต็มที่ จะได้อานิสงส์เกิดตามมาหลายประการ ได้แก่ 1. ดวงแก้วนี้จะไปตามสมบัติมาให้ใช้ไม่มีที่สุดที่สิ้น 2. ผู้ที่ฉลาดก็จะใช้ดวงแก้วนี้เป็นนิมิตเปลี่ยนดวงแก้วให้เป็นดวงธรรมภายในตัว ถ้าทำได้อย่างนั้น ดวงแก้วนี้ก็จะพาไปสู่พระนิพพานได้ คุณยายอาจารย์ห่วงพวกเรา ข้าวปลาอาหารก็จัดก็ตามมาให้พวกเรา ที่อยู่อาศัยก็ตามมาให้พวกเราใช้ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม สบงจีวร สังฆาติ สารพัดจะจัดหา ท่านไม่ต้องเดินทางไปไหน ท่านนั่งเข้าที่ตามมาให้ หยูกยารักษาโรค ท่านนั่งเข้าที่ตามเอามาให้ทั้งนั้น สถานพยาบาลท่านก็ตามก็สร้างให้ คุณยายให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรา นี่วันคล้ายวันเกิดของท่าน คุณยายยังจะถวายให้อีก ให้ผ้าไตรกับพระเณร ให้ได้นุ่งได้ห่มผ้าใหม่ สร้างบารมีกัน แล้วยังจะให้ดวงแก้วไว้เป็นนิมิตในการเข้าถึงธรรม ดวงแก้วนี้ไม่ใช่ธรรมดา เป็นดวงแก้วกายสิทธิ์ ดวงแก้วจักรพรรดิ สามารถไปตามสมบัติเอาไว้ให้ใช้ เป็นเสบียงข้ามภพข้ามชาติได้อีกด้วย นี่คือคุณยายอาจารย์ของเรา นึกถึงพระคุณของท่านเยอะๆนะลูก วันพุธที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 ณ สภาธรรมกายสากล หลังคาจาก วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี